สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับแล้วก็ในวันนี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นปกคลิปวิดีโอแล้วก็ชื่อคลิปแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะขึ้นงานหลวงพ่อพัฒน์ที่เรียกได้ว่าหายากมากๆแล้วก็มีให้แค่เฉพาะตำรวจเท่านั้นนะครับในรุ่นที่เป็นตำรวจสร้างนะครับไปยังไงเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่ารุ่นนี้ผมเนี่ยนะได้มาจากพี่ผมที่เป็นตำรวจโดยตรงนะครับอยู่จังหวัดนครสวรรค์แล้วพี่เขาก็ได้มาจากที่ทางวัดนะครับมีการจัดจำหน่ายมาให้ได้บูชากันนะครับนะเดี๋ยวเล่ารายละเอียดกันทีหลังนะครับแต่ว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ 063-130-5304 ครับ 063-130-5304 ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เลี่ยงทีละจุดนะครับคุณผู้ชมนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับนะก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะครับในการเผยแพร่พุทธศิลป์นะครับ ผมจะเริ่มจากเล่มไหนดีนะ ทั้ง2เล่มนี้จะอยู่ในซองที่มีตาโลโก้นะเหมือนกันแต่ว่าสีของโลโก้จะไม่เหมือนกันเพราะว่านี่คือคนละรุ่นนะครับผมได้มาแค่อย่างละหนึ่งเล่มเท่านั้นแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่มีแล้วมั้ง <laughs> เพราะว่าผมถามพี่ผมแล้วนะครับได้มาแค่นี้คนที่เขาได้ไปเขาก็เก็บไว้ตำรวจที่เขาได้ไปเขาก็เก็บไว้นะมีพี่ผมให้มาบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ใช่ผมเนี่ยไม่ให้นะเพราะว่าผมจะมาทำคลิปวิดีโอนะครับ เริ่มกันด้วยสิ่งนี้กันครับ อ้าว มับเข้าให้ โอ้โห ต้องให้ดูกันสักนิดนึงนะครับสำหรับเล่มนี้ ลายไม้แต่ละรุ่นแต่ละเล่มจะไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะดูคร่าวๆก่อนนะ อันนี้จะเป็นไม้พยุงนะครับเล่มนี้จะเป็นไม้พยุงแล้วก็ในส่วนของฝักเนี่ยจะมีการตอกโลโก้ นะของเขาเรียกว่าตาโล่ของกรมสำนักงานตำรวจนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าโล่เขนนั่นเองนะฮะจะมีให้นะครับ ไซส์ขนาดใบมีดเนี่ย5นิ้วแล้วก็ เล่มนี้เนี่ยนะครับผมความยาวรวมจะอยู่ที่ทั้งหมด9นิ้วนะครับ นะ run number นะครับมีการตอกตอรอ1นะครับมีการ run number นี่นะครับคุณผู้ชม นะ แล้วก็ในส่วนของ นะ ด้านหลังจะมีหัวใจพระมงกุฎนะครับตอกอยู่ครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม แบบนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงกันเนาะดูผ่านๆก่อนนะดูผ่านๆก่อนนะครับสำหรับเล่มแรกนะครับ วางไว้บนแบบนี้เล่มที่2 รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น ฝักไม้พยุงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้รายละเอียดนะเดี๋ยวให้รายละเอียดแน่นอนครบถ้วนนะครับ นะ โลโก้ก็จะมี โลโก้เป็นของตำรวจเช่นกันนะครับสำนักงานตำรวจนะครับนี่ พร้อมกับใบมีด นะเป็นลายน่องสิงนะครับตรงโคนก็จะเป็นโลเขนนะครับ นะตอกนโมพุทธายะนะอีกฝั่งหนึ่งก็หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับแบบนี้ นะ ทีเนี้ยเล่าสู่กันฟังครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหชนชนชนนะ ผมจะเริ่มจากเล่มนี้ก่อนแล้วกันทั้งสองเล่มเนี่ย ราคาไม่เท่ากันนะครับเล่มนี้เนี่ย หาได้ตั้งแต่ราคาอยู่ที่ประมาณสัก 3,500 ถึง 4,500 ถึงเกือบ 5,000 มีให้บริการนะครับเขาเล่นกันระหว่างนี้แต่เล่มนี้เนี่ยผมปล่อยที่ 4,000 ถามว่าแพงไหมถ้าเทียบจากวันที่ได้ในวันนั้นนะฮะที่พี่ตำรวจได้ในวันนั้นถึงวันนี้ก็ราคาขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควร นะแต่ผมได้มาก็บอกไว้ว่าผมจะมาทำคลิปวิดีโอแล้วต้องให้ราคาเขาประมาณหนึ่งไม่งั้นเขาไม่ยอมปล่อยมานะครับคุณผู้ชม ไม่งั้นเขาไม่ยอมปล่อยจริงนะแต่ผมจบ 4,000 น่ะใครไหวก็ไหวไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะฮะผมก็มีแค่หนึ่งเล่มเหมือนกันนะทีนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นตำรวจสร้างนะก็เป็นมีดตำรวจรุ่นแรกด้วยนะด้ามแล้วก็ฝักเนี่ยทำจากไม้พยุงนะครับตีตาโล่ตำรวจแล้วก็ทั้งใบแล้วก็ฝักเนี่ยจะมีโค้ดตร1นะครับร้านหมายเลขนะ พร้อมทั้ง จะมีการ ลงรายชื่อนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะ ไว้ที่มีดทุกเล่มเลยนะ จะมีสัญลักษณ์โล่เขียนของตำรวจนะซึ่งโล่เขียนของตำรวจก็คือตรงนี้นะตรงฝักก็มีตรงนี้ก็มีนะครับคือถ้าในทางศาสนาฮินดูเนี่ยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตถือไว้แบบนี้ก่อนนะผมจะแคปหน้าจอรูปภาพนิดนึงนะเอาแล้วทำไมอันนี้มันบังหน้าจออยู่นะ <laughs> ก็ว่าอยู่แปลกๆเอ้า ไฟดับ เล่นผมเขาแหละเดี๋ยวคุณผู้ชมแป๊บนึงนะครับสักครู่ เอาแต่หัวม้วนเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แรงนะแรง ชื่อของแรงเขาแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ คือ ในทางฮินดูนะครับคุณผู้ชมโล่เขนเนี่ยจะมีความหมายก็คือ จะข่มไล่ขวัญวิญญาณร้ายนะครับหรือแม้ก็ข่มศัตรูที่มารุกรานหรือว่าคิดร้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของโล่เขนเนี่ยในตราโล่จะเป็นลายจตุรมุขนะครับเชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์ทางเข้าออกหรือว่าปกป้องคุ้มครองกำจัดสิ่งเลวร้ายต่างๆนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีการ สร้างอยู่ที่ประมาณไม่ประมาณนะ999 เล่มนะครับรุ่นใหญ่แบบนี้ไซส์5นิ้วเนี่ย999 เล่มนะครับ นะ พุทธคุณคือทำออกมาเพื่อ ปัดป้องสิ่งไม่ดีครับให้กับตำรวจซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่กับตำรวจของสายนครสวรรค์เยอะนะครับคุณผู้ชมนะอยู่กับหลายท่านเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยจะเป็นลวดลายนาคสมพงษ์หรือว่านาคเกี้ยวครับตามตำราของนครสวรรค์ก็คือจะเป็นสายของหลวงพ่อเดิม มีคาถาพระเจ้านะ16พระองค์ พร้อมกับมีการตอกแล้วก็มีลายเซ็นนะคุณผู้ชมดูง่ายๆนะครับ ตรงนี้จะมีตร1เห็นไหมครับเนี่ยนะตร1ตรงนี้จะมีเลขนะครับ run number ด้วยนะใน run number ด้วย นะครับมาพร้อมกับลายเซ็นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ตรงนี้จะเป็นโล่เข็นนะครับแบบนี้เลย นะด้ามเป็นไม้พยุงนะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นการตอกพระคาถานะครับผมนะ ชัดเจนไหมครับนะมีชื่อของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกรรมโมด้วยนะ เล่มนี้นะคุณผู้ชม ที่ได้ไปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยปล่อยกัน นะแล้วในตอนนี้ผมเห็นว่าหลายคนนะก็ มีออกมาทำคลิปวิดีโอได้พูดถึงเกี่ยวกับมีดหมอที่เป็นรุ่นตำรวจสร้างเนี่ยนะ พูดกันเยอะนะครับแต่ไม่มีใครกล้าระบุราคาเหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราผ่านกาลเวลาไปแล้วขายไม่ออกขึ้นมาแล้วมีคนมาเจอคลิปนี้ตอนที่ราคาเด้งไปเล่มละ 8-9 พันแล้วเนี่ยเขาก็จะมาบอกผมว่าเอ้ยอาจารย์ 4,000 เนี่ยได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยนะฮะคือเขากลัวกันแบบนั้นนะเพราะว่าในวันที่ลงกับผ่านกาลเวลาไปอาจจะสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยหากว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้มีดเล่มเนี้ยราคามันพลิกโผล่ขึ้นไปเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าคนที่เป็นเจ้าของมีดเสียโอกาสแต่ผมไม่สนฮะผมไม่สน ผมชัดเจนฮะตรงไปตรงมาเท่านี้อยู่ได้ก็เท่านี้ครับใครมีความสามารถไปปล่อยต่อแล้วแพงกว่านี้ก็ยินดีด้วยครับความสามารถผมมีเท่านี้นะฮะผมรับประกันแท้ให้ครับแท้สากลครับไปตรงไหนก็แท้ ทั้งโค้ดแล้วก็ลายตอกนะครับของช่างนะฮะเป็นไปตามที่กระบวนการสร้างของทางวัดนะฮะได้ทำขึ้นมาแน่นอนครับ run number เรียบร้อยนะครับ ชัดเจนนะครับแท้สากลครับไม่มีนะว่าแท้แล้วถ้าเกิดว่าเก๊มาคืนผมให้ 100% ผมไม่มีครับมันแท้คือแท้ครับ นะเก๊ก็คือเก๊ถ้าวันไหนผมขึ้นมาแล้วผมบอกว่าแท้แต่มันเก๊เนี่ยอันนั้นคือไม่ใช่แล้วเสียชื่อเสียงนะฮะเสียชื่อเสียงแล้วแต่ผมรับประกันให้อันนี้นะครับเนี่ยนะอ่ะ รุ่นหน้าเกี้ยวมีเล่มเดียวนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะหาได้อีกแล้วนะ ผมก็คิดว่าน่าจะยากแล้วนะ ขึ้นมือพี่ๆตำรวจเข้าไปแล้วเขาก็ชอบนะพี่ผมที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่น่านะ โอ้โหรักมากครับห่วงมากด้วยแต่ว่าเห็นว่าผมทำช่องมีดไงอยากให้ช่องผมมียอดวิวนะครับช่วงนี้ยอดวิวร่วง นะก็เลยอ่ะจัดมาให้น้องซะหน่อย นะครับแล้วผมก็ให้เขาไป บอกว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับคุณผู้ชมเนี่ยผมแทบไม่ได้กำไรนะเล่มเนี่ยเดี๋ยวให้เขาไปหากำไรจากอันอื่นแล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยๆได้ยอดวิวแล้วเป็นกำไรแล้วนะครับสำหรับนาคสมพงษ์เล่มแรกครับรุ่นตำรวจสร้างนะครับมีรุ่นเดียวเล่มเดียวครับนะ 4,000 นะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่ง ด้ามไม้พยุงเช่นกัน นะอันนี้เบาๆหน่อย 3,800 นะต่างกัน200นะ ได้มา ราคาที่ถูกกว่าผมก็ให้นะครับพี่เขาลดให้เฉยๆเนี่ยจริงๆแล้วเขากะจะเอาเล่มมา เท่ากันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผม <laughs> ของบน้อย ตอกนโมพุทธายะครับนะเป็นลายน่องสิงครับเล่มนี้นะ ปกติแล้วเนี่ยมีดของทางวัดหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยจะมีช่างประจำที่เขาทำเนี่ยอยู่ประมาณ4ช่างนะครับจะมีช่างพีชช่างโอ้สี่ช่างนะเดี๋ยวผมก็ยังไม่เอ่ยถึงแล้วกันนะเดี๋ยวหาว่าแอบอ้างเลยนะครับมวลสารอยู่ตรงกลั่นนะครับคุณผู้ชม ตรงกลั่นจะมีมวลสารนะเรื่องเมื่อกี้ก็มีนะมีเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้บอกเมื่อกี้นะครับมีอยู่หลายช่างนะแต่ว่าลวดลายที่ตอกเนี่ยคุณผู้ชมแต่ละช่างก็จะมีลายมือที่ไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับมีไม่เหมือนกัน หลักๆจะมี4ช่างนะฮะ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่ามีช่างอะไรบ้างเดี๋ยววันหลังทำคลิปวิดีโอแยกให้ดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลามากนะฮะ ถ้าใครชอบความสวยเล่มนี้แล้วก็คุณผู้ชมครับเป็นเจ้าของได้ในราคา 3,800 บาทนะครับบูชาไปได้เลยครับมีแค่เล่มเดียวนะ มีลายเซ็นนะลายเซ็นพร้อมนะมีลายเซ็นมี โค้ดตรนะฮะตร01นี่ครับไอ้ตร1นี่ครับ รุ่นแรก แบบนี้ครับ ที่ควรจะมีครบนะฮะแล้วรับประกันแท้ให้ แท้ 100% แน่นอนครับ ล้าน% เลยก็ได้ครับอันนี้การันตีให้ รับมาโดยตรงมันจะมีเคเลยลืมบอกไปครับคุณผู้ชมจุดหนึ่งที่เป็นข้อ ติก็คือบริเวณตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยจะไม่สวยนิดนึงนะ เดี๋ยวขอคนรับได้ นะ ขอคนรับได้นิดเดียวนิดเดียวจริงๆเนี่ยนะครับพี่เขาเก็บมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ตรงนี้เรียบดีครับแต่ว่าตรงเนี้ยนิดเดียวครับเราไปแก้ไขนิดนึงก็ได้นะถอดออกมาแล้วทุบได้นะ เนี่ยแต่ผม ไม่อยากทำนะครับไม่อยากทำนะได้มาเดิมๆแบบนี้ก็เลยไปแบบนี้นะครับ เอา 3,800 พอนะฮะเล่มนี้ เดี๋ยวก็จะหาผมกินกำไรเยอะอีกอะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครคิดหาว่ากินกำไรเยอะนะเดี๋ยวผมจะให้ดูบัญชีที่ผมโอนให้เขา แล้วคุณก็จะได้ลบข้อครหาผมได้นะฮะ แต่ถ้า2เล่มนี้แรงไปเรายังไม่ไหวผมมีเล่ม 2,500 อยู่เล่มนึงครับคุณผู้ชมทำคลิปไปเมื่อวานไม่รู้ว่าออกหรือเปล่านะ เนี่ยออกคลิปไปเมื่อวานแล้วนะครับคุณผู้ชมเล่มนี้ 2,500 เป็นมีดหลักนะครับ เนี่ยนะพอดีผมทำคลิปเนี่ยสต็อกไว้ครับเพราะว่าผมต้องเตรียมตัวเดินทางนะ นี่ผมสต็อกไว้นะครับเนี่ยนะ นาคสมพงษ์เล่มนี้ 2,500 นะครับคุณผู้ชมครับมีโค้ดพัดนะตรงนี้ เป็นรุ่นหลักของทางวัดนะครับมีลายเซ็นของหลวงพ่อพัดนะครับคุณผู้ชม มันมีจุดให้ดูอยู่เดี๋ยวว่าหลังมานั่งอธิบายเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเขาดูยังไงว่าของแท้ของเก๊นะครับคุณผู้ชม นะตอนนี้เนี่ยมันมีกระทั่งของแท้มีของเก๊แล้วก็มีเก๊แท้ด้วยนะอันนี้คือยากเข้าไปใหญ่นะเรียกได้ว่าต้องใช้ ความสามารถค่อนข้างเยอะต้องมีความเข้าใจอะนะในวันที่ออกรุ่นไหนๆเนี่ยจะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนไม่เช่นนั้นไม่กล้าเล่นเลยนะครับคุณผู้ชมต้องระวังให้ดีๆนะครับตรงกลั่นมีมวลสารนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้อ่ะ นาคสมพงศ์ครับเล่ม 2,500 ผมเหลือเล่มหนึ่งนะครับถ้าใครไม่ทัน2เล่มเมื่อสักครู่นี้เอาเล่มนี้ก็ได้นะปี66นะครับ นะ เฮ้ยปี66เหลือเดี๋ยวนะผมดูดิ เดี๋ยวดึงก่อนครับ ปี66ถูกต้องนะครับถูกต้องนะ นึกว่าหยิบปี67ของตัวเองมาเปิด <laughs> ผมได้ปี67มาเล่มหนึ่งพร้อมใบรับประกันนะครับอันเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่วัดออกนะครับ นะ รุ่นนี้ทันยุคนะครับคุณผู้ชมนะ แต่ถ้า เมื่อสักครู่ยังแรงไปนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ก็ยังมีเบาอีกครับอีก3เล่มรุ่นนี้จะเป็น 1,400 บาทนะครับจะเบาหน่อย นะรุ่นปกติก็จะมีแบบนี้คุณผู้ชม อันนี้เล่มละ 1,400 นะ วันนี้ให้มีดหมออย่างเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมวัตถุมงคลเลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครรองานต่างประเทศเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดให้ครับมีดพับดามัสกัสแท้นะครับ อ่ะ อันนี้จะมีโค้ดตัวเลขครับ 1,999 เล่มครับเป็นรุ่น100 ปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์ นะ อันนี้ปกติดี 1,400 ครับมีอยู่3เล่ม แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเดียวกันนี้เนี่ยนะเล่มละ 1,400 เหมือนกันเนี่ยจะมีอยู่เล่มนึงพยศมากนะครับ ให้ลูกค้าไปแล้วลูกค้าบอกว่าอาจารย์มันดึงออกยากครับแม่เขียนไว้เนี่ย ดึงไม่ออกนะครับนี่ใครอยากได้เล่มนี้แบบพยศพยศเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้นะครับนี่ พยศหน่อยนะครับแรงหน่อยดึงไม่ค่อยออกนะครับ ลูกค้าได้ไปนะครับได้ไปบอกดึงไม่ค่อยออกขอเปลี่ยนเล่มได้ไหมผมก็ส่งเล่มใหม่ไปให้ นะครับแล้วเอาเล่มนี้กลับมานะปรากฏว่าพอถึงมือผมปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมครับนะ กลับดึงออกตามปกตินะ ดึงออกตามปกติครับดูเลขโค้ดครับ1597นะครับเล่มนี้1597นะครับ พยศนิดนึงครับใครรับได้ก็มานะใครรับได้ก็มาลูกค้าได้ไปดึงไม่ออกอะแต่กลับมาถึงผมผมดึงออก ให้แม่ดึงแม่ก็เขียนว่าดึงไม่ออกเพราะแม่เขาดึงไม่ออกนะแต่ผมดึงออก นะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับคือปกติทั่วๆไปเลยเนี่ยผมดึงได้ แต่แม่ดึงไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็ดึงไม่ได้ถึงจะตีกลับมานะครับเนี่ยนะ 1,400ครับ เนี่ยเล่มนี้ที่พยศมี1เล่มแต่ว่า2เล่มนี้ปกตินะครับนะปกติเลย โอเคครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้เนาะนะครับเอามาให้ดูกันจริงๆแล้วเนี่ยมีตำรวจเนี่ยนะผมได้รับสายจากพี่จรัญโทรมาหาผมว่า <laughs> อยากรู้ว่าเล่มนี้มีไหมนะครับจัดให้นะครับพี่ผมกระเป๋าฉีกเพื่อพี่เลยนะพี่อยากดูว่าผมจัดให้แล้วนะ นะไปตื้อไปหามาจนได้นะครับไปอาศัยว่าพรรคพวกกันที่ทำงานเป็นตำรวจอยู่นครสวรรค์นะฮะก็เลยไปถามพี่เขาบังเอิญพี่ผมมีพอดีพี่ชายนะครับเรียนมาด้วยกันนะพี่เขาเป็นสายพระเครื่องเหมือนกันนะครับพี่ผมนะตอนนี้คือ ทำพระเครื่องจนแบบโอ้โหร่ำรวยครับปลูกบ้านหลังใหญ่โตนะผมยังตอกต่อยอยู่เลย <laughs> ไม่เป็นไรฮะคนเราวาสนาไม่เหมือนกันแต่ผมก็ยังโอเคนะที่แบบดูแลตัวเองได้นะแต่พี่เขาเนี่ยโอ้โหรวย มีเงินเยอะแยะมากมายไปแล้วนะครับนะเป็นตำรวจนะครับแต่เขาก็ยังไม่ลาออกนะเขาเป็นตำรวจเหมือนเดิมนะครับนะอ่ะ มีดเดือยไก่ครับหนึ่งในมีดที่ยอดฮิตในสมัยอยุธยา ผู้ชายสมัยก่อนชอบพกมีดประเภทนี้เพราะมองว่าหนึ่งคือเรื่องของความคมสองเป็นมีดที่ลักษณะรูปทรงนะครับเอาไว้แก้ทางสิ่งอัปมงคลได้ ตามความเชื่อในสมัยนั้นนะเขาเชื่อว่าเป็นมีดชั้นสูงหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชายสามัญชนทั่วไปเนี่ยนะเขาก็ใช้กันนะมีดแบบนี้ นะอันเนื่องมาจากว่าเวลาป้องกันตัวเนี่ยเวลาฟันเข้าไปเนี่ยแผลหายากนะครับมันเข้าลึก นะด้านใบก็มีการอักขระเรียบร้อยเหล็กน้ำพีนะคุณผู้ชมครับเหล็กน้ำพีแท้ๆเลยฮะเนี่ยเหล็กน้ำพีนะครับด้ามจับเป็นด้ามไม้ประดู่ครับ นะเฮ้ย ประดู่ไหมเนี่ย มันจะเหมือนไม้สักนะครับไม้สักนะคุณผู้ชมขอโทษนะฮะไม้สักนะครับ ตรงฝักก็มีการสกรีนเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ 2,500 ยังรอครับ <laughs> ยังรอเจ้าของอยู่ ไม่ออกสักทีนะเนี่ยอ่ะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมฮะ เลทหลวงปู่อิ่มก็มี 499 ส่งฟรีเหลือ4กล่องสุดท้ายไปลุ้นเอาเองนะครับคุณผู้ชมฮะ นะยังไงผมรออ่ะปีนี้ไม่ออกปีหน้าก็ต้องออกนะครับเพราะปี66อ่ะยิ่งปีลึกเท่าไหร่ยิ่งดีฮะ นะเดี๋ยวอาจจะแพงขึ้นนะจาก499ตอนนี้ถ้าเกิดว่าปีหน้าขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นแบบ999ก็ได้นะ เป็นเรทหัว4บาทครับไปลุ้นเอานะครับเนื้อด้านในนะครับ ตะกรุดลูกปืนหลวงพ่อพัดครับ499ส่งฟรียังมีให้บริการอยู่นะครับมวลสารอัดแน่นๆเลยครับ มวลสารอัดแน่นๆเลยนะ มวลสารอัดแน่นๆเลยนะครับรุ่นพยัคฆ์สยบไพรีนะเป็นรุ่น100ปีตอนที่คุณผู้ชม ตอนที่เขา ประมูลเป็นชุดเนี่ยนะสมัยก่อนตอนออกเนี่ยแค่199นะแต่ผ่านมากี่ปีแล้วรุ่น100ปีคุณผู้ชมคิดดูผ่านมา6ปีนะ 6-7 ปีนะครับ นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยถึง 6-7 ปีไหมเนี่ย ถึง6ปีไหม1 2 3ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะครับนะ499ครับเหลือ3ชุดครับคุณผู้ชม แต่ผมได้มาไม่ใช่ราคา199นะคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าเอ้ยอาจารย์ได้มาราคานี้แล้วอาจารย์เอามาแบบ มาปล่อยคนอื่นแพงเปล่าผมไม่ใช่ราคานี้ครับมันเป็นของเก่าของทางวัดเนี่ยนะครับผมก็เก็บไว้รุ่น พยัคฆ์สยบไพรี100ปีนะครับตะกรุดลูกปืนได้ไป3ดอกด้านในนะครับคุ้มสุดแล้ว1ชุดเลยนะครับนะอ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม หมดแล้วนะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ผมจะขึ้นงานดามัสกัสตรงนี้ให้แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นในวันนี้แล้วเดี๋ยวมันจะปนกันมั่วเนาะวันนี้พี่ๆอาจจะโฟกัสที่มีดเล่มนี้นะครับผมโอเคครับถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube บ้านมีดครูอ๋อเลยครับแล้วก็เบอร์โทร 063-130-5304 ครับผมร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ